สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ทีมงานหาอยู่หากินนะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใส่ ไซดักกุ้ง หรือว่ามุ้งดักกุ้งนะครับ ที่สั่งมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเรากางมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้กันเลยนะครับ อาหารก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าอยู่กึ่งกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เหยื่อกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ได้มาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ มาดูกันเลย ชุดเซ็ตสิบหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใส่ทั้งหมดทั้งสิบหลังนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก่อนอื่นแล้วก็หงายขึ้นนะครับ หงายขึ้นมา แล้วก็กางกลางออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเป็นช่อแบบนี้นะครับ จับเชือกด้านล่างนะครับ แล้วก็ดึงนะครับผม อ่า ดึงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเรากางมุ้งนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่นะครับ กางเสร็จปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นขนาดแปดรูนะครับ แปดรูทางเข้าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ รูด้านล่างก็จะเป็นรูที่เอาออกอย่างนี้นะครับผม เวลาได้เหยื่อได้อะไรก็จะเอาออกตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะใส่เหยื่อนะครับ ทำยังไงวิธีการใส่เหยื่อนะเพื่อนๆ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดอยู่เป็นงาล่างนะครับ ส่วนเหยื่อทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดนี้นะครับผม เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็ กลิ่นก็หอมนะครับ สูตรผสมเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปบอกนะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆ หรือถ้ามันปังนะครับ ถ้ากุ้งเข้าเยอะเดี๋ยวก็จะมีแบ่งปันนะครับ ทำเป็นแบ่งปัน ก็ลูกก็จะใส่ประมาณสองลูกนะครับเพื่อนๆ ประมาณสองลูกแบบนี้นะครับ ทีนี้ใส่ยังไงใช่ไหมครับ ตัวนี้ใส่ยังไง ผมก็จะใส่ง่ายๆเลยครับ ก็เอามาวางใส่ตรงตาข่ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะพันๆนะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับ เพื่อนๆทางบ้านมีสูตรอะไรยังไงก็ก็ใช้ได้หมดนะครับผม ส่วนผมใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางนะครับ ยางรัดของเราธรรมดานะครับ วงเล็กๆนะครับ ผมก็จะมัดเข้าไปเลยนะครับผม ก็มัดให้อยู่นะครับ มัดก็ไม่มีสูตรตายตัว มัดยังไงก็ได้ครับ ขอให้อยู่นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆ อ่า เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะ <coughs> กลับด้านนะครับ นี่กลับด้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ กลับด้านขึ้นมาแบบนี้ เวลายกขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นห้อยอย่างนี้ ตรงเตงด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราก็ใช้ยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะยื่นมือเข้าไปในรูนะครับผม ก็จะมาคล้องกับตัวนี้นะครับ คล้องกับเหล็ก เหล็กตัวล่มเนี่ยนะครับ ก็ทำเป็นคล้องไว้นะครับผม โอเค ของเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จับตัวนี้ที่ห้อยเนี่ยตรงเตงอย่างเนี้ยเหยื่อของเรา ยกขึ้นมาด้านบนนะครับ ยกขึ้นมาด้านบน แล้วก็จะเอายางตัวนี้นะครับ มาเกาะไว้นะครับ ก็จะรัดสักรอบนึงก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับผม อ่า ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ห้อยตรงเตงด้านในนะครับ รูมันก็จะตรง ตรงรูพอดีนะครับ ที่กุ้งเข้ามาหรือว่าปลานะครับเข้ามากินนะครับผม เวลามันจะออกกลับทางเดิม ตัวนี้ก็เป็นรูงาเล็กๆนะครับ มันก็จะมาติดตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ก็จะตัวนี้ก็จะลงไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูวิธีการใส่เลยเพื่อนๆ นี่ เอาให้เห็นเห็นเลยนะครับ ลงน้ำกันให้เห็นเห็นเลยครับ ก็เลือกเราก็จะดูนะครับ ระยะน้ำนะครับผม ก็ให้ตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสักหน่อยนะครับ จะดูดู ลึกสักหน่อย โอเค เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับ กล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆ อ่า เหยื่อของเราก็จะจุ่มเข้าไปในน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะให้ติดๆนะครับ แล้วก็ใช้มือแตะๆดูนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าเป็นน้ำลึกเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเป็นไม้หรืออะไรมาจิ้มเสียบไว้นะครับ กันลอยไปตามน้ำนะครับ แต่ว่าก็อย่างนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลงานครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมครับ